สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับอยู่กันที่ช่องนายมาซ่า Channel ครับอยู่ที่มาซ่ากวงไถ่บางบ่อกม 29 นะครับขาเข้าฝั่งกรุงเทพนะครับผมเดี๋ยวนี้ครับผมตาม คลิปที่แล้วนะครับที่ผมสัญญาบอกว่าจะพามาดูรถรีวิวนะครับส่วนลดอยู่ที่ 300,000 นะครับเดี๋ยวไปชมครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป และนี่คือหน้าตานะครับเป็น New CX-8 นะครับยังเป็นรุ่นเดิมอยู่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับราคาอยู่ที่ 2,69,000 บาทครับรุ่นนี้เป็นรุ่น 2.2 XDL Exclusive ครับคือง่ายๆคือเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ คือรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถทดลองขับนะครับปลดประจำการนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 6,000 กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกรอบนึงนะฮะไมล์ไม่เยอะครับ ตัวนี้นะครับแจ้งไปเลยครับส่วนลดครับอยู่ที่ 300,000 บาทครับ 300,000 บาทนะครับบวกประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือจะเก็บพวกริ้วรอยนะครับพวกรอยขนแมวให้นะครับให้เหมือนรถใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถรุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากด้านหน้าตัวรถนะครับด้านหน้าตัวรถนี่นะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับตัวนี้จะมีระบบในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับเป็น Cruise Control อัจฉริยะด้วยนะครับ นี่ครับจะอยู่ตัวโลโก้ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ส่วนไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ ไฟ daytime ให้นะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับก็คือตัวนี้ให้แสงนะครับ ที่คมชัดนะครับเล็กแต่ให้ความสว่างมากนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าครับมีเซ็นเซอร์ให้อีก4จุดนะครับ แบบนี้เลยครับ พร้อมกล้องนะครับกล้อง310องศาด้านหน้าก็มีให้นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นทดลองขับนะครับเป็น SEL All Wheel Drive นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับไฟหน้านะครับมันจะรับกับตัว นี่เลยนะครับกระจังหน้าห้าเหลี่ยมเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยนะครับเป็นคิ้วโครเมียมนะครับจะรับกับไฟหน้าได้ดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราชมรอบๆกันนะครับส่วนกระจังหน้าครับเป็น คิ้วแบบนี้นะครับลายขวางนะครับเป็นเส้นๆนะครับ พร้อมกับสีบรอนซ์นะฮะออกสีบรอนซ์หรือเป็นสี คล้ายๆโครเมียมนะครับแต่ไม่ใช่โครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่ายังสวยยังน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าราคาตัวใหม่อยู่ที่2 ล้าน 1กว่านะครับ แต่ตัวนี้ครับราคาที่2,069,000นะครับ2,069,000นะครับ ส่วนลดอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ นี่เลยครับ เป็นสีแดง Crystal Soul Red นะครับ สีนี้นะครับเพิ่มอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ เพิ่มค่าสีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ มีติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ ชมกันพร้อมกันเลยนะครับผม พอดีรถจอดอยู่ด้านหน้านะครับ จะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่านี่ครับอยู่ติดถนนนะครับ จะเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างก่อนนะครับเนี่ย ด้านข้างตัวนี้จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ คิ้วโครเมียมตัวประตูฝั่งด้าน นี่ครับ เห็นไหมฮะตัวด้านล่างเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นชายนะครับคิ้วโครเมียม เส้นที่2ประตูขอบข้างด้วยนะครับ ส่วนคิ้วล้อเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ครับดำด้านเป็นรอยยากนะครับ แล้วก็การพวกเป็นหินกระเด็นใส่ได้นะครับ ตัวนี้ ล้อแม็กตัวนี้เป็นยางโตโยนะครับล้อแม็กขอบ 19 นิ้วนะครับถือว่าเป็นล้อขนาดใหญ่นะครับ ล้อขนาดใหญ่มีประโยชน์ก็คือในเรื่องของการเกาะถนนนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเป็นเครื่องดีเซล 2.2 XDL นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ซื้อรุ่นนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าประหยัดเงินได้ทั้ง 300,000 บาทนะครับผม เห็นไหมครับ นี่เลยครับรอบๆรอบหนึ่งนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ เส้นยาวๆครับ ให้ความ สว่างนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ด้านข้างก็คิ้วโครเมียมนะครับ นะ นี่ครับ ยาวถึงประตูหลังครับ ประตูหน้าประตูหลังนะครับผม แล้วก็นี่ครับเหมือนเดิมครับ มีกุญแจ smart keyless ให้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่างหนึ่ง ข้อดีของตัว CX-8 ครับ การเปิดประตูได้กว้างนะครับ นี่ครับ กว้างมากนะครับ แล้วก็นี่ติดมาให้ครับ เป็น scuff plate นะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์ที่ติดตั้งเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้วก็นี่ครับลำโพง Bose นะครับ พร้อมซับวูฟเฟอร์ให้ด้วยนะครับผม ดูด้านข้างก่อนนะครับ ถือว่าเป็นรถทดลองขับที่ยังใช้งานไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ สำหรับใครที่หารถที่เป็น7ที่นั่งและเป็นเครื่องดีเซลครับถือว่าคุ้มค่านะครับ ประหยัดเงินได้ทั้ง 300,000 บาทนะครับ นี่ครับคิ้วโครเมียมนะครับ ทำให้รถหรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือกระจกทั้ง4บานขึ้นลงเป็นอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่ครับ แผงข้างเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ เป็นสีแดงนะครับ จริงๆเป็นสีแดงครับ ลูกค้าต้องมาดูรถตัวจริงนะฮะ นี่ตัวเบาะนะครับ นี่ เบาะขนาดใหญ่ครับ เป็นเบาะ Nappa นะครับ เกรดเดียวกับรถยุโรปที่ใช้กันเลยนะครับ ปรับนี่ครับ ปรับได้ 8 ทิศทางด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ปรับไฟฟ้าเนี่ยเป็นโครเมียมด้วยครับ ให้ความหรูหราตัวรถนะครับ มี memory ได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ที่ตัวเบาะได้ 2 แล้วก็ที่กุญแจได้อีก 2 คือทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับผม นี่ครับ รถอาจจะมีรอยเท้านิดนึงนะครับผมพอดี ขับมาจอดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของการปรับนะครับ ตัว เปิดฝาท้ายนะครับ กล้อง 310 องศานะครับ ผมระบบ iStop เปิดปิดเซ็นเซอร์หน้านะครับ มีให้นะครับด้านนี้นะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับเราอยู่กันภายในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้านี่ครับผมเป็นพวงมาลัยนะครับ เอกลักษณ์มาสด้าครับคือคุณภาพของวัสดุที่ใช้นะครับ จะเป็นคุณภาพที่ดีนะครับ เป็นพรีเมียมนะครับ สำหรับพวงมาลัยจับแล้วเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับทำให้ ลื่นมือนะครับ ให้ความหรูหราการเย็บด้านในก็ปราณีตนะครับผม ขอบนี้ไม่บาดมือนะครับ ไม่บาดมือนะครับ เนี่ยพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ที่ปุ่มต่าง บวกด้วยโลโก้นะครับทำให้รถดูหรามากขึ้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของการรับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียง volume นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ในเรื่องของถ้าเป็น เครื่องเสียงตัว Entertainment นะครับผมแล้วก็นี่ฝั่งขวามือนะครับ เป็นระบบ ตั้งค่าระยะห่างจากด้านหน้านะครับแต่เป็นระบบตัว Adaptive Cruise Control อัจฉริยะนะครับผม นี่ครับผม มีโหมดปิดเปิดได้นะครับเซตด้านนี้นะครับ ส่วนในจอนะครับ ฝั่งด้านซ้ายรอบเครื่องยนต์รถนะครับ ความเร็วรถนะครับ แล้วก็นี่ครับผม นี่ความสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะรถใหม่นะครับ รถวิ่งไปแล้วอยู่ที่ 6,088 กิโลนะฮะ 88 กิโลนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,069,000 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับของ CX-8 นะครับ รุ่นปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่2 ล้าน1ปลายๆนะครับผม ถ้าลูกค้าซื้อรุ่นนี้ครับเป็นรถ test drive นะฮะไมล์วิ่งน้อยนะครับ ถือว่าลูกค้าได้ประหยัดตังค์มากเลยนะครับ ประหยัดตังค์ได้ถึง 300,000 บาทเลยนะครับผมนะครับ ด้านบนก็เป็นตัว บ่งบอกถึงสถานะของความเร็วนะครับ ตัว windshield นะครับ windshield นะครับจะอยู่ในกระจกนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ถัดมาด้านนี้เป็นหน้าจอนะครับผม touch screen ได้นะครับ ตัวนี้ ตั้งค่า Entertainment ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้ารถอยู่กับที่แบบนี้นะครับ ของเราเนี่ยจะ touch screen ได้นะครับ แต่ถ้ารถวิ่งแล้วนะครับ เราต้องใช้ปุ่มตัวนี้ นี่เลย ปุ่ม Center Commander ครับเป็นปุ่ม control หน้าจอนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมฮะก็คือสไตล์แบบรถยุโรปเลยนะครับ ทำให้ผู้ขี่เนี่ยเวลาขับรถไปแล้วเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนค่าต่างๆภายในหน้าจอครับใช้ปุ่ม control ได้เลยครับ ในขณะรถวิ่งนะครับทำให้ผู้ขี่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ หน้าจอก็ตั้ง มีตัว Entertainment นะครับเครื่องเสียงนะครับผมตั้งค่าต่างๆภายในตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวมี Apple CarPlay นะครับ Android Auto มีให้นะครับผม ถัดมาตัวเป็น DVD นะครับตรงนี้นะครับ ช่องแอร์นะครับไฟฉุกเฉินด้านนี้นะครับผมช่องแอร์จะ นี่ครับ เป็นคิ้วโครเมียมด้วยนะครับให้ความหรูหรามากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับลายไม้ก็สวยงามนะครับ ละมุนนะครับรื่นมือด้วยนะครับตัวนี้ข้างในเนี่ยจะเป็น soft touch ทั้งหมดนะครับนุ่มนวลทั้งหมดครับไม่มีด้านนะครับผม ไม่มีด้านนะครับราคารุ่นนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับคุณภาพนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้คือเป็นเกียร์ step auto นะครับ6 speed นะครับเล่น manual ได้นะครับผมเล่น manual ได้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าจอได้นะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนในเรื่องหน้าจอได้นะครับ นี่ ด้านข้างก็เป็นลำโพงนะครับ tweeter Bose นะครับผม Bose นะครับนี่ รับประกันความเสียงเพราะนะครับกลับไปฟังเพลงเพราะๆนะครับ ช่วงล่างรถจะนุ่มๆนะครับเป็นแนวออกแนวแบบ สไตล์ Family นะครับจะไม่กระด้างนะครับผมรุ่นนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับตรงนี้นะครับคอนโซลเกียร์นี้จะยกขึ้นมาให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะให้กับพอดีมือครับเวลาหยิบจับใช้งานง่ายนะครับผมไม่ต้องเอื้อมมากเลยนะครับ ด้านบนครับเป็นไฟนะครับตัวนี้ นะครับกระจกปรับมองหลังเป็นอัตโนมัตินะครับกล่องนี้เป็นเรื่องของตัวพวก กล้องเรดาร์ต่างๆนะครับ บังคับ รถตัวนี้จะมีพวกเตือนเบี่ยงนอกเลนบังคับให้รถอยู่ในเลนครับมีให้หมดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ข้างในพื้นจะเป็นสีดำไม่ใช่สีเบจนะฮะ ตัว SER เป็นสีเบจนะครับให้ความสปอร์ตนะครับ พอดีจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ข้างบนเป็นสีดำนะไฟเก๋งเปิดปิดนะครับเป็นสี LED นะครับไม่ใช่แสงสีส้มนะครับ ความหรูหรานะครับตัวนี้สายแว่นตานะครับนี่ ตัวนี้ รูๆนี้คือเป็นไมค์สนทนานะครับไมค์สนทนานะครับลูกค้าไม่ต้องเอาอะไรมา ปิดนะครับผม ส่วน ที่บังแดดนะครับตัวนี้นะครับ นี่มีไฟให้ด้วยนะครับผม เปิดได้ สีดำนะครับตัวนี้ยังไม่มีซันรูฟนะฮะยังไม่มีซันรูฟนะครับ ข้างในเป็นเบาะ หนังสีแดงนะครับเป็น Nappa นะครับ คือนุ่มมากๆเลยครับเกรดเดียวกับรถยุโรปนะครับ โอเคครับ นี่ครับเบาะก็คือนี่คอนโซลกลางที่วางแก้ว ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับก็ยัง ทำให้รถหรูหราอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ครับที่เปิดปิดนะครับ คอนโซลกลางนะครับ นี่เปิดปิดแยกครับใช้งานได้ครับก็คือ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับกับราคารถรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น6ที่นั่งนะครับ6ที่นั่งเป็น captain seat นะฮะ captain seat นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายกันมาตัวด้านหลังตัวรถนะครับสังเกตว่ารถประตูนะครับของ CX-8 จะเปิดได้กว้างครับเกือบ90 องศานะครับทำให้ขึ้นลงได้ง่ายนะครับผมแล้วก็รถตัวรถไม่ได้สูงมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ขึ้นได้สะดวกสบายครับไม่ต้องเขย่งมากนะครับนี่ครับเรามี scuff plate ตัว ตกแต่งด้วยครับด้านหลังก็มีให้นะครับ เบาะตัวนี้เป็น captain seat นะครับเป็นแยกนะครับเป็นแยกนะครับมีคอนโซลกลางนะครับจะเหมือนด้านหน้าเลย ที่เก็บแก้วน้ำนะครับ นี่ครับเปิดปิดแยกได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างในก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้สามารถเนี่ยปรับเปลี่ยนได้เองเลยนะครับไม่ต้องให้ฝั่งตัวคนขับปรับให้นะครับผมแล้วก็ปรับเองได้เลยนะครับ แอร์เย็นมากเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับ เบาะตัวนี้ครับนี่มีตัว ระบายความร้อนด้วยนะฮะ มีอุ่นเบาะให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ จุดเด่นของตัว captain seat นะฮะก็คือ เวลานั่งเนี่ยมันจะให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับนั่งได้สบายนะครับผมแล้วก็นี่ครับ มีม่านด้วยนะครับนี่ ม่านนะครับสำหรับตัว Exclusive แดดให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับลำโพงนะครับเป็น Bose นะฮะ Bose ถือว่านั่งแล้วสบายครับกว้างครับ ผู้นั่งตอน2เนี่ยนะครับสามารถเลื่อนเบาะได้เองเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ นั่งสบายครับเป็นจริงๆถ้าลูกค้าจากซื้อรถเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับพวกเอาผาดอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปซื้อขนาดนั้นก็ได้ครับถ้าลูกค้าไม่ติดเรื่องแบรนด์นะครับผม มาซื้อรุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเป็นตัว captain seat นะครับช่วงล่างนุ่มๆครับเป็น PPV แท้นะครับไม่ใช่กระบะดัดแปลงนะฮะ ช่วงล่างเหมือนรถเก๋งเลยครับ ความนุ่มนวลนะครับขับง่ายครับ control ง่ายครับรุ่นนี้นะครับ มันบังแดดนะครับข้างบนก็เป็น สีดำทั้งหมดนะครับ ไฟเก๋งนะครับนี่ ปรับแอร์แยกได้นะครับผมฝั่งตอนหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่นะครับ ด้านหลังจริงๆรองรับได้ถึง ความสูงนะครับแถว3นั่งได้จริงนะครับนั่งได้จริงแล้วไม่เวียนหัวด้วยนะครับผม นั่งได้จริงครับ ถือว่า คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ครับตัวด้านหลังนะครับเราพับเบาะได้เลยครับแล้วก็เดินไปได้เลยนะครับ จริงฝั่งแถว3เนี่ยครับคือนั่งได้สบายมากนะครับคือนั่งได้จริงด้วยนะครับไม่ให้แบบเป็นเหมือน dog seat นะฮะอันนี้คือเป็น PPV แท้นะครับ นั่งได้จริงนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อรถในราคา4ล้าน5ล้าน6ล้านนะครับ ภายในราคา2ล้านเนี่ยลูกค้าก็ได้รถ พรีเมียมไปใช้แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ราคาเต็มที่ 2,069,000 นะครับส่วนลดที่ 300,000 บาทนะครับมีประกันภัยให้นะครับผมแล้วก็ มีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจครับผมจะเก็บพวกขนแมวรอยริ้วรอยให้นะครับภายนอกให้ด้วยนะครับผม ลูกค้าลองทักเข้ามาสอบถามราคาได้ครับหรือนัดมาดูรถได้นะครับมาดูตัวรถจริงได้นะครับว่า มาทดลองขับดูก่อนได้ครับผมว่าจะสวยแล้วก็ถูกใจหรือเปล่านะครับ ข้างในเป็นสี แดงนะครับสีแดงเข้มนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเบาะนะครับ ถือว่าให้ความพรีเมียมตัวรถมากๆเลยนะครับ คอนโซลฝั่งประตูด้านฝั่งคน ด้านหลังก็เป็นเหมือนด้านหน้านะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมเป็นลายไม้สวยๆนะครับ ทุกอย่างเป็น soft touch หมดนะครับ soft touch หมดนะครับ Exclusive เนี่ยอย่างนึงคือถ้าดูจากภายนอกนะครับ จะมี นี่ rack ด้านบนนะครับ rack ด้านบนให้นะครับ นี่ถ้าไม่ใช่รุ่น Exclusive ไม่มีให้นะครับเป็นรุ่นธรรมดาก็ไม่มีให้นะครับผม แล้วก็นี่ครับด้านหลังก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้แล้วบังแดดได้ครับเป็นให้ความเป็นส่วนตัวได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแถว3นะครับนี่ครับตัวท้ายรถนะครับตัวนี้จะเขียนว่า Skyactiv D คือเป็นดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive All Wheel Drive คือการขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อน ปรับอัตโนมัตินะครับไม่มีปุ่มปิดเปิดนะครับไม่มีปุ่มเปิดการใช้งานปิดการใช้งานนะครับเป็นขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินะครับเป็น CX-8 All Wheel Drive ครับ ไฟท้ายก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวมาอย่างไฟท้ายตรงนี้ครับ ให้ความพรีเมียมกับตัวรถนะครับ ส่วนฝาท้ายเปิดเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เซ็นเซอร์หลังพร้อมกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์4จุดนะฮะ ท่อคู่แบบ ท่อคู่สปอร์ตเลยนะฮะตัวนี้ก็มีที่ ตะขอไว้เกี่ยวครับ ที่กั้นสัมภาระนะครับเป็นตะข่ายนะครับ อันนี้ก็พับเบาะได้นะครับ พับหัวลงได้นะครับ นี่ฮะ พับลงได้ผมพับไปดูนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับตัวนี้ ที่เก็บของ2ชั้นนะครับ ที่เก็บของ2ชั้นนะครับเปิดมานะครับ แล้วก็จะมีตัวนี่เป็นซับวูเฟอร์นะฮะซับวูเฟอร์กับพร้อมยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้รถทดลองขับนะครับ ที่ลูกค้าเผื่อจะเข้าเพิ่งมาชมครับรถทดลองขับนะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 6,000 นะครับ 6,000 กิโลนะครับ ผมพับเบาะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม โอเคครับนี่คือการพับเบาะลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าพับเบาะแล้วเนี่ย พื้นที่เก็บสัมภาระตัวภายด้านหลังตัวด้านหลังเนี่ยจะให้กว้างมากเลยนะครับ มีที่วางแก้วนะครับสองฝั่งนะครับ ให้กับคนหลังนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าใช้งานจริงแล้วเนี่ยถ้าขับ3คนนะครับ4คน2คนนะครับ ตัวนี้พับเก็บได้เลยครับเบาะแถว3นะครับ สามารถบรรทุกของเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นแคมปิ้งได้นะครับกับครอบครัวได้เลยนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆครับอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะครับทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กว้างมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับรถตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 2,069,000 นะครับส่วนลดอยู่ที่ 300,000 บาทครับมีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับแล้วก็ ถ้าลูกค้าสนใจครับผมจะมีการเก็บริ้วรอยพวกขนแมวให้ด้วยนะครับให้เหมือนรถใหม่เลยนะครับผม ให้เหมือนรถใหม่เลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับอยากได้รถพรีเมียมไปใช้งานราคาไม่ถึง2ล้านนะครับย้ำครับไม่ถึง2ล้านเพราะเรามีราคาส่วนลดให้อยู่ที่ 300,000 บาทนะครับพร้อมประกันภัยชั้น 1 ให้ครับรถเป็นรถป้ายแดงครับ ลูกค้าซื้อนะครับจดทะเบียนเป็นเจ้าของคนแรกนะครับเพราะรถไม่ใช่รถมือ2ครับผมเป็นรถทดลองขับนะครับผมปลดประจำการนั่นเองนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 6,000 กว่ากิโลนะครับผม 6,000 กว่ากิโลนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ไว้นะครับ ลูกค้าสามารถแอดมาสอบถามได้เลยนะครับเข้ามาสอบถามได้เข้ามาดูรถได้นะครับเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ